ห่วยครับนี่ครับห่วยที่ ผมสิพาพี่น้องไปซิดปลาครับนี่ ขี่รถ เลาะๆทางนี่ พี่น้องเห็นบ่ปลาคอปลาคอ อู้ปลาคอครับพี่น้องปลาคอปลาคอตัวใหญ่เลยครับ ว้าว หาปลาคอไปปนจักโตกันนะพี่น้อง เลย สิดคักสิดแน่ จนว่าค่ำนะครับทั้งพี่กันไหมครับ ขี่รถตีมาเรื่อยๆครับ โอ้งามหลายพี่น้อง เขากำลังงามกำลังเขียวครับ สวัสดีครับพี่น้อง อ้ามื้อนี้บรรยากาศดีหลายพี่น้องลมพัดว่อยๆเลยครับ มื้อนี้ว่างงานพี่น้อง บ่มีงานครับ มีอยู่ครับช่วงเช้าเคี่ยวแล้วบ้านนี้คิดว่าโอ้มาหา แนวอยากแนวกินกันนะ หาปลาคอไปปนจักโตกันนะพี่น้อง เลย ได้เบ็ดครับพี่น้อง ออกไม้ครับ นี่ครับไม้ข้างหลังผมครับเดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ้งครับ เป็นห่วยทางบ้านแหละครับ สิมาลองเบิ้งสิหมานว่าหมานพี่น้อง นี่ครับเป็นห่วยเป็นถนนตัดผ่านครับ นี่ครับทางพี่ เงาไปพุ่นแล้วครับพี่น้อง ผมก็ว่าสิสิไปน้ำทางไปน้ำห่วยไปจังซี่แหล้วครับ หาหยอดน้ำหลุมน้ำหยังสิไหมครับนี่ครับ หาแบบ หาหมานพี่น้อง หาได้ปนคือเขาว่า แนวมือนี้บ่ฮู้ดอกครับ ว่าหมานบ่หมาน โอ้พี่น้องพุ่นพุ่นพุ่นครับ พี่น้องเห็นบ่ปลาคอปลาคอ โอ้ปลาคอครับพี่น้องปลาคอปลาคอตัวใหญ่เลยครับ โว้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องผมสิลอง หยอดเบิ่งเด้อครับ มันสิหมานบ่ ไปไปไปพี่น้องไปลุ้นกันหานหมานทำได้ไปปนจักโตครับ เดี๋ยวผมสิลอง ติดได้มังคุณเบิ่งพี่น้องกบยางหมานบ่หมานพี่น้องลุ้นกันครับ ไม่ได้ซีดโดนหรอพี่น้อง ฟูฟู ฟู มันหมานนะเด้อ ลมแห้งพี่น้องลมแห้ง ครับพี่น้อง หลังจากตกยางโดนหนึ่งครับ บอกบอบอไรบอกกัดเลยพี่น้อง ก็เลย สีมีมีแหน่มันห่อนแดดน้ำครับ คือว่าแล้วเนาะพี่น้องผมก็ทำหลายแบบเนาะทั้งเฮ็ดแนวจากแนวกินหากินแหน่ ตาม สไตล์เจ้าของครับตามชีวิตเจ้าของล่ะชีวิตประจำวันผมล่ะครับ เฮ็ดงานแหน่ หากินไปแหน่จั่งซี้แหล้วครับ ฝากพี่น้องให้กำลังใจนำแหน่เด้อครับฝากพี่น้องกด ไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจผมนำแหน่เด้อ ให้ผมมีกำลังใจเฮ็ดคลิปนั่นคลิปนี้ต่อไปครับ ผมก็สิพยายามสร้างสรรค์คลิปดีๆขึ้นมาให้สู่พี่สู่น้องเบิ่ง ต่อๆไปครับ เดี๋ยวมองนี้พี่น้อง มองนี้ครับมองนี้ กระซิบแล้วมองนี้กระซิบแล้วบอบอบอคือเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องขี่รถไปข้างหน้าคุณครับ ขี่ไปข้างหน้าเบิ่งว่า สิมีผลงานบ่สิมีปลา สวบปลากัดบ่ครับพี่น้อง ไปพี่น้องไปกันครับ ติดตามต่อไปครับ ครับบรรยากาศพี่น้องบรรยากาศ ห้วยครับนี่ครับห้วยที่ ผมสิพาพี่น้องไปซิดปลาครับนี่นี่ก็ขี่รถ เลาะๆทางนี่ไปครับนี่ ไปเบิ่งว่าหม่องใดเหมาะครับนี่ครับห้วย ตัวน้ำน้ำอยากหลายแน่พี่น้องน้ำเป็นสีหลายๆแน่ครับ นี่ครับ ครับพี่น้อง โอ้หลังจาก นี่ครับ สิทธิ์คักสิทธิ์แน่ จนว่าค่ำนะครับทั้งพี่กันไหมครับ ขี่รถตีมาเรื่อยๆครับ อึดคักพี่น้องเอ้ยปลาปีนี้บ่กัดอยู่ครับแต่ว่ามีแต่ตัวน้อย กัดแล้วก็หลุดครับมันตัวน้อยกว่าเหยื่อไหมครับพี่น้องโอ้ย ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อครับที่มื้อนี้บ่มีผลงานให้พี่น้องเบิ่ง มันบ่หมานพี่น้อง แต่ว่าพี่น้องให้กำลังใจผมคือเก่าเด้ออย่าป๋าอย่าถิ่มกันเด้อครับ ให้พี่น้อง ฝากให้กำลังใจให้ผมน้ำแน่กดติดตามให้กำลังใจผมน้ำแน่เด้อกดแชร์กดไลค์ให้ผมน้ำแน่ ผมก็สิพยายามหาผลงานสู่พี่สู่น้องเบิ่งคือเก่าครับแต่ว่าพยายามแล้วครับบ่แม่นบ่บ่เฮ็ดพี่น้อง พยายามคักอยู่ แต่ว่าก็ <laughs> บ่หมานพี่น้อง มาสักวันมันก็ต้องหมานเนาะพี่น้องเนาะ มันก็มีมือหมานมือบ่หมานครับมือใดมือบ่ได้เนาะพี่น้อง เอา มือนี้บ่ได้ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง เอาบรรยากาศตองทงไห้ทงหน้ามาสู่พี่สู่น้องเบิ่งกันแล้วกันครับโอ้ยงามงามพี่น้องเบิ่งครับ โอ้งามหลายพี่น้อง เขากำลังงามกำลังเขียวครับ สุดลูกหูลูกตาเนาะบ้านเฮา ฝนฟ้าก็บ่ค่อยดี น้ำท่าก็บ่ปานใดครับ คลิปนี้ผมก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง ฝากให้กำลังใจต่อๆไปนำเด้อพี่น้อง ขออนุญาต กล่าวกล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้อง